วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ หน้าแปลงก็จะติดกับถนนหินคุกตรงนี้นะคะ ความกว้างถนนอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ห่างจากเพื่อนบ้านมาก็ประมาณ 50 เมตรเท่านั้นเองค่ะ มีเพื่อนบ้านรายล้อมแปลงที่ดินนะคะ เป็นที่ดินที่ไม่เปลี่ยวค่ะ ส่วนไฟฟ้าประปาและหมู่บ้านน่าจะห่างมาประมาณ 300 เมตรค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเกดอีกเช่นเคยนะคะ จากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะค่ะ วันนี้จะพามาชมที่นาแปลงใหญ่อีกหนึ่งแปลงนะคะ เอกสารสิทธิ์แปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่รวมอยู่ที่ 16 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวานะคะ เจ้าของเสนอขายนะคะ ในราคายกแปลงอยู่ที่ไร่ละ 450,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันนี้เป็นที่นานะคะ ก็ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปแล้ว ตอนนี้ก็คือจะเป็น ที่นาโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ อยู่ต่ำกว่าระดับถนนหน้าแปลงนะคะ ประมาณ 50 เซนติเมตรค่ะ หน้าแปลงก็จะติดกับถนนหินคุกตรงนี้นะคะ ความกว้างถนนอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกค่ะ อยู่ห่างจากเพื่อนบ้านมาก็ประมาณ 50 เมตรเท่านั้นเองค่ะ มีเพื่อนบ้านรายล้อมแปลงที่ดินนะคะ เป็นที่ดินที่ไม่เปลี่ยวค่ะ ส่วนไฟฟ้าประปาและหมู่บ้านน่าจะห่างมาประมาณ 300 เมตรค่ะ รูปแปลงก็สามารถรับชมจากภาพมุมสูงได้นะคะ ทางทีมงานของเราก็ตีเส้น สีแดงๆไว้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านน้อยพัฒนาหมู่ที่ 8 ตำบล ขามทะเลสอ อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ห่างจากองค์การบริหารส่วนตำบลขามทะเลสอมาก็ประมาณ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอขามทะเลสอ สถานที่สำคัญของตัวอำเภอขามทะเลสอมาก็ประมาณ 7 กิโลเมตรค่ะ เป็นที่ดินที่ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะคะ อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 193 เมตรค่ะ เป็นแปลงที่ดินที่น้ำอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ด้านท้ายแปลงของเราก็จะมีเพื่อนบ้านติดกับท้ายแปลงของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมีคลองน้ำอยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินของเราห่างมาประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองค่ะ ข้อดีของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับที่ท่านใดมองหาที่ดินแปลงสวยๆที่จะมาสร้างเป็นบ้านสวน ขุดลอกเป็นโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสม หรือจะซื้อเพื่อจัดล็อกแบ่งขาย เก็งกำไรในภายภาคหน้าได้ค่ะ น้ำอุดมสมบูรณ์ค่ะ ส่วนไฟฟ้าประปา และหมู่บ้านห่างมาประมาณ 300 เมตรค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวก ถนนหินคุกตรงนี้ก็จะไปเชื่อมกับถนนคอนกรีตทางเข้าหมู่บ้านมาประมาณ 300 เมตรค่ะ และอยู่ห่างจาก องค์การบริหารส่วนตำบลมาก็เพียงแค่ 1.5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็ประมาณ 24 กิโลเมตรค่ะ และหากท่านใดเดินทางมาจากตัวกรุงเทพมหานครนะคะ แปลงที่ดินของเราก็จะอยู่ห่างจากตัวกรุงเทพมหานครมาก็ประมาณ 222 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ร่มรื่นเป็น ที่ดินที่เป็นที่นาแปลงใหญ่นะคะ แปลงนี้ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็หันหน้ามาทางทิศตะวันออกติดกับถนนหินคุกตรงนี้นะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ 124 เมตรค่ะ และมีแนวลึกแนวยาวนะคะ จากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 253 เมตรค่ะ เส้นทางเข้าออกสะดวกบรรยากาศดีทำเลดีค่ะ แปลงนี้น่าสนใจมากๆค่ะ หากท่านใดนะคะ มองหาที่ดินแปลงใหญ่ ทำเลดีก็สามารถเดินทางมาชมแปลงที่ดินของเราได้นะคะ หรือจะแอดไลน์เพิ่มเพื่อน ขอดูโฉนด ขอดูเอกสารสิทธิ์ต่างๆ ได้นะคะ ไลน์ของเราก็จะเป็น @pakin999 ค่ะ หรือจะโทรสอบถามมาที่เบอร์โทร 0814133164 ก็ได้เช่นกันค่ะ คลิปนี้เกดและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ